สวัสดีครับ เด็กครับ ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาของคลิป ผมมีคำถามให้คุณนิดหน่อย คุณคิดว่าในสถานการณ์จำลองที่ผมกำลังพูดถึงวันนี้ สถานการณ์ไหนเลวร้ายที่สุดสำหรับคุณ หนึ่ง เกิดโรคระบาดที่เปลี่ยนให้ผู้คนกลายเป็นสัตว์ประหลาดที่อันตรายยิ่งกว่าซอมบี้ และคุณไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงการติดเชื้อได้ สิ่งเดียวที่คุณพอทำได้ คือการยื้อเวลาเพียงเท่านั้น สอง กฎพื้นฐานของสังคมนั้นหายไป มนุษย์ทุกคนล้วนฆ่ากันเพื่อแย่งชิงทรัพยากรที่เหลือน้อยนิด สาม คุณอยู่ในสถานที่ที่คุณแทบไม่เห็นหวังว่าคุณจะออกไปจากที่นี่ได้เลย แล้วคุณคิดว่ามันจะเลวร้ายแค่ไหน ถ้าทุกข้อที่ผมพูดมานี้มารวมอยู่เป็นข้อเดียว เอ่อ บอกไว้ก่อนนะครับ ถ้าคุณกำลังดูคลิปนี้เพราะหวังว่าผมจะพูดถึงเนื้อเรื่องหรือสัตว์ประหลาดที่แบบว่าน่าสนใจอะไรอย่างนั้น มึงมาผิดช่องแล้วครับ คือมึงไปดูเปิดแฟมมอนเตอร์หรือ The Codex เถอะ คงพูดอะไรจริงๆงั้นไม่ได้หรอก แต่ถ้าเกิดคุณเลือกที่จะอยู่ต่อแล้วก็ขอให้เตรียมใจไว้ เพราะคลิปที่คุณกำลังจะดูต่อไปนี้ มันจะแย่กว่าผัดกะเพราใส่ถั่วลันเตา หรือส้มตำไม่ใส่พริก ถ้าเกิดคุณพร้อมแล้วแล้วก็ผมขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ Eden สอง สอง เจ็ด ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ Decaying Winter เรืออย่างที่ผมพูดไปตอนต้น ถ้าเกิดคุณคาดหวังการพูดถึงเนื้อเรื่องจากผมแล้วก็มึงมาผิดช่อง แต่ผมจะพูดถึงเนื้อเรื่องเท่าที่ผมพอเข้าใจให้คุณฟังแล้วกัน เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะจำเป็นระดับหนึ่ง คุณคือหนึ่งในนักเดินทางข้ามอวกาศ ที่ยานของคุณมาตกที่ดาว Eden สอง สอง เจ็ด ซึ่งเป็นดาวที่กำลังเกิดเหตุการณ์โรคระบาดอยู่ แล้วคนที่นี่ไม่ค่อยจะเป็นมิตรสักเท่าไหร่ และปัญหาที่รองมาจากคนเลยก็คือ แค่มาถึงคุณก็ติดเชื้อไปซะแล้ว และเป้าหมายของการที่คุณจะเอาตัวรอดใน สิบ วันนี้ ก็เพื่อที่จะหาทางออกจากที่นี่ ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง วงเล็บ True Ending วงเล็บปิด นั่นก็น่าจะเป็นเนื้อเรื่องเท่าที่ผมพอจะรู้นะ คือเนื้อเรื่องไม่ค่อยชัดเจน คือกูจะไปรู้ มึงก็แค่ขี้เกียจหาข้อมูลไอ้เหี้ย มึงก็แค่ฟังคนอื่นมาแล้วก็มาคิดเอาเองว่ามันเป็นอย่างนั้น เงียบปากไอ้สัตว์ เดี๋ยวคนเขารู้หมดว่ากูโง่ ไม่ใช่ว่าเขารู้อยู่แล้วเหรอ ก่อนที่จะเข้าสนามจริง เราก็ต้องเตรียมตัวก่อนใช่ไหมล่ะ โดยจะมีแค่สี่อย่างเท่านั้นที่คุณจำเป็นต้องรู้ อย่างแรก perk ถ้าให้พูดง่ายๆก็คือ มันก็คือ skill พิเศษนั่นแหละ โดยจะมีทั้งหมด ยี่สิบ อัน ซึ่งแน่นอน กูไม่พูดหมดอยู่แล้ว ใครไม่จะเสียเวลาพูดหมดวะ Arbiter skill ของตัวนี้คือ Knuckle Boom หรือจะให้พูดง่ายๆคือ มันก็คือการใช้ปืนลูกซองที่ติดอยู่ตรงแขน ยิงออกไป มีระยะหวังผลคือแทบชิดตัว และคุณก็สามารถทำสิ่งที่เรียกว่า long shot ได้ long shot ก็คือยิงไกลอะแหละ แต่เออมาดูคุณนะ อ๋อ กูรู้แล้วมาจากไหน Mind Flayer อันนี้ถือว่าเป็นหนึ่งใน perk ที่ผมชอบที่สุดเลย เพราะว่า skill ของตัวนี้คือแมงมุมยึดสมอง ถ้าให้พูดเข้าใจง่ายกว่านั้นก็คือ skill ของตัวนี้คือการปล่อยแมงมุมหุ่นยนต์ไปยึดร่างศัตรู พอยึดได้เรียบร้อยปั๊บ มันก็จะกลายเป็นพวกเราทันที และเหตุผลที่ทำให้ผมชอบ perk นี้มากๆเลยก็คือ สิ่งที่คุณต้องทำมันก็แค่ยึดร่างศัตรูทุกตัว และให้มันตีกันเอง จากนั้นก็ดูโศกนาฏกรรมอย่างสบายใจเฉิบ Blitzer skill ของตัวนี้คือการโยนระเบิด แล้วก็กดเหมือน ซี โฟร์ แต่ถึงมันจะไม่แรงเท่า ซี โฟร์ แต่แค่สองลูกก็ส่งศัตรูไปสวรรค์ได้เลย แต่นั่นไม่ใช่เหตุผลที่ผมเอาตัวนี้มาพูดถึง เหตุผลที่ผมเอาตัวนี้มาพูดถึงก็คือ ระเบิดของไอ้ตัวนี้สามารถทำ damage กับเพื่อนร่วมทีมได้ ถ้าเกิดเจอใครที่ไม่ชอบขี้หน้า หรือว่าแม่งน่ารำคาญแล้วก็ Vagabond skill ของตัวนี้เรียบง่ายมาก ก็แค่ชักดาบออกมาแล้วฟัน เหมือนกับ Jetstream Sam ผมชอบเขามากนะ รู้ไหม ก็แค่นี้แล้วกันสำหรับ perk ส่วนที่เหลือไปเรียนรู้เอาเองแล้วกันขี้เกียจพูด อย่างต่อไป Equipment มันก็คืออุปกรณ์เสริมที่มีประโยชน์รองลงมาจาก perk และมันก็จะมีของเจ๋งๆหลายอย่าง ตั้งแต่ภาพโฮโลแกรมตัวปลอม ระเบิดควัน มีดขว้าง จนไปถึงกระทั่งบันได จะใช่ บันได ไม่รู้เหมือนกันว่ามันพิเศษยังไง ส่วน Trash อันนี้คือ buff เสริมที่เลือกได้ประมาณ สาม อัน ก็จะมีให้เลือกประมาณแบบว่าวิ่งเร็วขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถือปืนนิ่งขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตีเร็วขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ blah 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 ผมว่าคุณน่าจะไปอ่านกันเองได้นะ และสุดท้ายคือ outfit พูดง่ายๆคือแต่ง skin นั่นแหละ แต่งสวยแต่งหล่อเฉย แต่เฮ้ย ดูนี่ดิ สวัสดีครับ ผม decky ตัวปลอม วันนี้ผมจะมาพูดถึง รวมความกากของแม่มึง ระบบของเกมจะเป็นเกมแนวกึ่ง Survival ผสมกับโหมดซอมบี้ของ Call of Duty แต่เปลี่ยนเป็นคนแทน ถ้าพูดให้เข้าใจง่ายกว่านั้นก็คือ ในเกมนี้คุณจะมีเวลาทั้งหมด สิบ คืนก่อนจบเกม โดยแต่ละคืนก็จะมีโจรบุกมาที่ฐานของคุณ และมันจะโหดขึ้นเรื่อยๆ มาเยอะขึ้นเรื่อยๆ แต่อาวุธกับของทุกอย่างคุณต้องไปหาเองนอกฐานหลังจากจบ wave ซึ่งแน่นอนข้างนอกไม่ใช่ที่ปลอดภัยอยู่แล้ว และสิ่งที่คุณจะได้พบคือความตาย ไปสู้กับศัตรูทุกตัวที่ขวางหน้า มึงตาย สู้กับศัตรูโดยที่ไม่คิดจะมีเทคนิคอะไรเลย มึงตาย โดนลุม มึงตาย เลือดไหลและไม่คิดจะหาทางรักษา มึงตาย ลืมกินยา มึงตาย เดินไม่ดูตาม้าตาเรือจนไปเหยียบกับดัก มึงตาย ไอ้พวกขอไปแยกแป๊บนึงได้ปะ มึงตาย และใช่ สิ่งที่คุณจะได้พบในเกมนี้คือความตาย คุณจะตายแล้วตายอีก ตายจนกว่าจะเล่นเป็น ตายจนกว่าจะรู้ว่าไอเทมไหนใช้ทำอะไรได้ ตายจนกว่าจะรู้ว่าศัตรูตัวไหนไม่ควรไปยุ่ง ตายจนกว่า เฮ้ยมึงพอแค่นี้เหอะ ถึงแม้เวลาตายในเกมนี้คุณจะกลับมาฟื้นอยู่ดี แต่ก็ใช่ว่ามันไม่มีราคาที่ต้องจ่าย อย่างแรกเลยคือของทุกอย่างในตัวคุณจะหล่นอยู่ตรงนั้น แล้วถ้าเกิดคุณไม่รีบไปเก็บก่อนที่พายุจะมาแล้วก็ของอันนั้นก็จะหายไปตลอดกาล และอีกอย่างก็คือ ถ้าเกิดมีใครสักคนในทีมตายเมื่อไหร่ ทุกคนในทีมที่ยังมีชีวิตอยู่จะได้ debuff ที่ชื่อว่า Moral ไป ซึ่ง debuff นี้จะทำให้ stat ทุกอย่างลด ติดได้พร้อมกันสูงสุด สี่ อัน ถ้าติดอัน สอง อันยังถือว่าไม่เป็นไรมาก แต่ถ้าเกิดติดสี่อันเมื่อไหร่ก็จองลงเตรียมไว้ได้เลย เพราะการโจมตีแค่ครั้งเดียว ก็มากพอที่จะส่งให้คุณไปคุยกับจีซัสไคได้ และก็ยังมี debuff อื่นๆที่คุณจะได้เจอบ่อยๆในเกมนี้ คือแขนหักขาหักกับเลือดไหล ถ้าเกิดคุณแขนหักคุณจะกดผลักศัตรูไม่ได้ ส่วนถ้าเกิดคุณขาหักก็แน่นอนอยู่แล้ว คุณจะวิ่งไม่ได้ ถ้าเกิดเลือดไหลปกติ คุณก็ไม่ต้องห่วงอะไรมาก เพราะว่ามันก็ไม่ได้ลดเร็วหรือลดหนักอะไรขนาดนั้น แต่ถ้าเกิดติด artery แล้วคุณหาไอเทมนี้มารักษาไม่ทันแล้วก็ ก็จองโลงอีกอันมารอไว้ได้เลย แล้วก็ยังมี debuff อีกอย่างหนึ่งที่คุณจะได้ติดตัวมาตั้งแต่เริ่มเกม นั่นก็คือไวรัส อย่างที่ผมบอกไปตรงเนื้อเรื่อง แค่มาถึงคุณก็ติดเชื้อไปซะแล้ว โดยวิธีการแก้ก็คือ คุณต้องกินยาต้านไวรัสก่อนที่เวลาจะหมด ถ้าเกิดคุณกินไม่ทันหรือหายาไม่เจอแล้วก็ คุณก็จะเข้าสู่ในระยะต่อไปของไวรัส ซึ่งมันก็มีทั้งหมด ห้า ระยะ ระยะแรกโอเคดี ระยะที่สองพอไหว ระยะที่สามพอได้อยู่ ระยะที่สี่หมอบอกไม่รอด ระยะที่ห้าจองวัดได้เลย แต่ตอนออกไปข้างนอกมองพื้นหน่อยก็ดี เพราะว่าในเกมนี้จะมีกับดักตามพื้นเต็มไปหมด ถ้าเกิดคุณพลาดเผลอเหยียบเข้าแล้วก็เบาสุดก็ทำให้คุณหาของช้าลง แย่สุดก็ถึงตาย และในเกมนี้คุณสามารถ craft อาวุธพิเศษได้ โดยคุณต้องใช้บูปินเศษเหล็ก แล้วก็โต๊ะ craft blueprint คุณสามารถหาได้ตาม map ทั่วไป ส่วนเศษเหล็กคุณจะได้จากการย่อยของอะไรก็ตามที่คุณเอามาใส่ในเครื่องนี้ ส่วนโต๊ะ craft จะสุ่มเกิดตาม map ถ้าโชคดีหน่อยโต๊ะ craft ก็เกิดใกล้ฐาน ถ้าโชคร้ายก็ไม่เกิดเลยสักจุด และคุณสามารถ craft อาวุธเจ๋งๆได้จากของพวกนี้ ยกตัวอย่างเช่น The Decimator เอ เค เอ Shotgun Hammer ก็ตรงตัวเลย ค้อนลูกซอง ส่วนประสิทธิภาพของอาวุธนี้ ผมว่าคุณดูมันด้วยตาตัวเองน่าจะดีกว่านะ ศัตรูในเกมนี้จะมีอยู่สองแบบ คือคนกับผู้ติดเชื้อ โดยศัตรูที่เป็นคนจะมีผู้ที่ใช้อาวุธระยะประชิดกับผู้ที่ใช้ปืน สำหรับผู้ที่ถืออาวุธระยะประชิด คุณสามารถไปบุกตรงๆเลยก็ได้ เพราะโดยส่วนใหญ่แล้ววิธีการรับมือพวกนี้จะคล้ายๆกัน ส่วนผู้ที่ถือปืน ถ้าเกิดไอตัวที่คุณเจอมันไม่ได้ถือปืนพก ผมแนะนำว่าให้เลี่ยงการบุกตรงๆดีกว่า เพราะถึงแม้ เอ ไอ ในเกมนี้จะไม่ได้โหดถึงขั้น aimbot แต่ถ้าเกิดคุณคิดจะไปตีมันโง่ๆ มันก็จะสอนบทเรียนให้คุณอย่างสาสม แต่อย่างที่ผมบอกไปในส่วนก่อน ในเกมนี้คุณมีทั้ง perk และของต่างๆมากมาย เพราะฉะนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับ playstyle ของคุณที่จะเลือกเล่นแบบไหน คุณจะเป็นสายระยะประชิด พุ่งเข้าหาศัตรูทุกตัวที่เจอ คุณจะทำอย่างนั้นก็ได้ แต่คุณก็ต้องเลือก perk หรืออุปกรณ์ที่ทำให้คุณได้เปรียบตรงจุดนั้น หรือถ้าเกิดคุณไม่ชอบในการที่จะไปบวกตรงๆ คุณจะเล่นเป็นแนวหลัง support เพื่อนอยู่ห่างๆก็ได้ แล้วคุณก็สามารถเปลี่ยน role ได้เรื่อยๆ ถ้าเกิดคุณเบื่อในการเป็นสาย melee แล้ว คุณจะเปลี่ยน role ตัวเองให้กลายเป็นสาย support ก็ได้ หรือถ้าเกิดคุณเบื่อในการ support แล้ว คุณก็สามารถเปลี่ยนให้ตัวเองเป็นสายระยะประชิดก็ได้ จะเล่นยังไงก็ได้ เรื่องของคุณ แล้วถ้าเกิดคุณกำลังสงสัยว่า ตรงนี้มัน combat enemy ยังไงวะ กูอยากรู้ว่าศัตรูตัวไหนรับมือยังไง ก็แนะนำว่าให้อ่านชื่อคลิปดูอีกทีนะครับ เพราะว่านี่คือข้อมูลไม่ครบ EDITION ซึ่งกูก็ยังไม่พูดข้อมูลไม่ครบ และข้อมูลก็อาจจะไม่ตรงด้วย อ่าฮ่า หนักแล้วไง และในส่วนของผู้ติดเชื้อ พวกนี้จะเป็นศัตรูที่สุ่มเกิดตาม map ในบางที โดยพวกนี้มันจะไม่ญาติดีกับใครเลย ไม่เว้นแม้แต่พวกนี้ ซึ่งคุณสามารถใช้ประโยชน์จากจุดนี้ในบางทีก็ได้ โดยผู้ติดเชื้อพวกนี้จะมีอยู่ทั้งหมด สี่ แบบ Hidden ชื่อก็ตรงตัวเลย คุณจะไม่สามารถเห็นตัวนี้ด้วยตาเปล่าได้ แต่คุณจะรู้ได้เลยว่ามันอยู่ใกล้ๆคุณ จากเสียง Hanger ตัวนี้ถือว่าเป็นหนึ่งศัตรูที่ต่อกรด้วยยากมาก ถ้าเกิดคีย์บอร์ดมันไม่มีตัว E อะนะ Skinner ผู้ติดเชื้อตัวนี้จะพิเศษกว่าตัวอื่นหน่อย ตรงที่มันไม่ได้สุ่มเกิดตาม map เหมือนตัวอื่น แต่มันจะเกิดจากการกลายร่างของศัตรูที่เป็นมนุษย์ ซึ่งมันมีโอกาสเกิดกับทุกตัว ถ้าคุณดวงซวยไปเจอมันแปลงร่างอัดหน้าแล้วก็วิ่งดีกว่า และผู้ติดเชื้อตัวสุดท้าย Sickler ถ้าเกิดคุณได้ยินเสียงร้องไห้ของใครสักคน ตอนที่คุณกำลังออกไปหาของข้างนอกแล้วก็ นั่นหมายความว่า Sickler อยู่ตรงนั้น นี่คือศัตรูที่ถ้าไม่จำเป็นคุณไม่ควรไปสู้ แต่ถ้าเกิดคุณไปทำเขาโกรธแล้ว มีแค่สองอย่างเท่านั้นที่คุณพอทำได้ อย่างแรกคือวิ่ง อย่างที่สอง คือฆ่ามันก่อนที่มันจะฆ่าเรา แต่แน่นอนมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆ แล้วถ้าเกิดคุณทำอย่างใดอย่างหนึ่งที่ผมพูดมาไม่ได้ แล้วก็ก็เตรียมใจโดนถลกหนังทั้งเป็นได้เลย และก่อนที่ผมจะพาคุณไปดูบอสตัวสุดท้ายของเกมนี้ ผมอยากให้คุณเห็นอะไรบางอย่างก่อน นี่เป็นสิ่งที่ไม่ควรมาอยู่ตรงนี้ ไม่ควรมาอยู่ที่นี่ ไม่ควรมาอยู่ในที่แห่งนี้ และภาพที่คุณกำลังเห็นต่อไปนี้ ผมไม่แนะนำให้คุณดูมันคนเดียว หรือดูมันในที่มืด ถ้าเกิดคุณไม่กล้าพอที่จะดูมันเองแล้วก็ไปเรียกใครสักคนมาดูด้วย หรือข้ามในส่วนนี้ไป ผมก็ไม่ว่าคุณหรอก แล้วผมจะโชว์มันให้คุณดูใน สาม สอง หนึ่ง ถูกต้อง เอส ซี พี หกเก้าห้าเก้า และสุดท้ายนี่คือบอสที่แข็งแกร่งที่สุดในเกม แข็งแกร่งกว่าซิกเลอร์ แข็งแกร่งกว่าโยเซฟ โยเซฟเป็นใครวะ เธอนั้นมีอาวุธสุดทรงพลัง มีซิมคอยอารักขา และเธอคือ นี่คือบอสที่แข็งแกร่งที่สุดในเกม เอ เค เอ sledge queen แน่นอนการที่คุณไปสู้กับเธอตรงๆ โดยที่ไม่มีการเตรียมตัวไว้เลย มันไม่ใช่เรื่องที่ฉลาด ผมว่าเรามาพูดให้ช้าลงกว่านี้ดีกว่า เดี๋ยวคนตัดต่อจะเหนื่อย อย่างที่ผมพูดไปประมาณสองรอบแล้ว นี่คือ sledge queen บอสที่แข็งแกร่งที่สุดใน decaying Winter ส่วนเหตุผลนั้นถ้า based on ประสบการณ์ผมแล้วก็จะมีอยู่ด้วยกันสองเหตุผล หนึ่ง อาวุธ อาวุธที่เธอใช้คือ Decimator กับ Knuckle Boom ผมว่าคุณน่าจะจำสรรพคุณของสองอย่างนี้ได้นะ และมีอีกอย่างหนึ่งที่ผมลืมบอกไปสำหรับ Knuckle Boom คือคุณสามารถใช้อาวุธนี้ทำแบบนี้ได้ เจ๋งใช่ไหมล่ะ แต่ในขณะเดียวกัน sledge queen ก็ทำอย่างนั้นได้เหมือนกัน นั่นทำให้การสู้กับเธอตัวต่อตัวนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ยากแล้ว แต่นั่นยังไม่จบ เหตุผลที่สองที่ทำให้เธอโหดที่สุดในเกมนั้น นั่นก็คือพวกลูกกระจอกของเธอที่อยู่ตรงปราสาท โดยพวกนี้จะติดอาวุธกันครบมือ และนั่นคือเหตุผลที่ทำให้เธอโหดที่สุดในเกม และถ้าเกิดคุณสงสัยว่าแล้วเราจะเอาชนะเธอยังไง ผมก็อยากจะถามคำถามนั้นตอบกับคุณเหมือนกัน เพราะว่ากูยังโดนแม่งตบเกรียนอยู่เลย ถ้าเกิดคุณดูมาถึงส่วนนี้ของคลิปผมแล้วแล้วก็ นั่นคงหมายความว่าคลิปของผมคงดีพอตัวเลยนะ อีอีแล้วก่อนจบคลิป ผมมีอะไรอยากบอกคุณหน่อยประมาณสามอย่าง อย่างแรกนะครับ ช่องนี้ไม่ใช่ช่อง Roblox อ่าใช่ครับผมทำคลิป Roblox มาประมาณสองคลิปแล้ว แต่คอนเทนต์หลักของผมไม่ใช่ Roblox เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณมาติดตามเพราะว่าอยากเห็นคลิป Roblox เรื่อยๆก็ โว้ยที่ผมอยากจะบอกก็คือ ผมไม่ได้ทำ Roblox อย่างเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าคาดหวังว่าผมจะทำอะไรอย่างนั้นเดียว โอเค อย่างที่สองนะครับ ผมใช้เวลาทำคลิปประมาณหนึ่งเดือนอย่างต่ำ ช้าหน่อยก็ สองสาม เดือน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดผมหายไปนานๆก็ไม่หมายความว่าผมตายแต่อย่างใดนะครับ และอย่างสุดท้ายคือตัวที่สำคัญมากเลยครับ ถ้าเกิดคุณมีกระดาษเนี่ย ผมแนะนำให้คุณมาจดไว้ อย่าลืมมันเด็ดขาด นั่นก็คือ อะไรวะ ลืม